สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อีสานพลัดถิ่นกลับมาทุ่งไร่ทุ่งนา มาเบิ่งไร่เบิ่งสวน ดำนาไว้ หว่านข้าวไว้ แต่ว่าบักหอยกินจะสิเบิดล่ะ พุ้นนะ สิได้เฮ็ดใหม่ สามใหม่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง กดติดตามให้นำแหน่ ข้าวกำลังงาม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา บักหอยก็หลาย กินข้าวเบิด ซุมดำไว้ สิมาตัดนะพัน ตัดหญ้าคันแทนาพร้อม หญ้ารกแล้ว ได้เข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้อยๆ ช่องอีสานพลัดถิ่น เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา กว้างขวางพี่น้อง ลูกหูลูกตา หญ้าก็หลาย สิได้ฉีดยาหญ้าพร้อม ตัดหญ้าคันแท เพิ่งมาฮอด มาจากกรุงเทพฯ เพิ่งมาฮอด ข้าวก็งามอยู่ ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวโลด โอ้ จะมันหลายแฮง เฮ็ดไว้ก็บ่ได้มาเบิ่งมัน มื้อนี้หยุด ช่วงนี้หยุดยาวก็เลยลงมาเบิ่ง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ